สวัสดีครับ วันนี้ก็จะติดตั้งเบาะ ของ D-Max ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ใส่ครบชุดเลย แต่ก็จะถ่ายคลิปเป็นของ เบาะแคปนะครับ มาดูเบาะแคปครับ เบาะแคปเราก็จะแยกมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวพิง ตัวพิงก็จะมีขาสองด้าน ขานี้จะไปเสียบเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็มีด้านล่างนี่ ด้านล่างเราก็ ยึดด้วยน็อตเบอร์สิบนะครับ แล้วก็มีตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งก็สามารถเปิดเป็นสองท่อนได้ พอเปิดขึ้นมาเป็นคานไม้อย่างนี้นะครับ เราก็จะยิงด้วยน็อตสกรูสี่ตัวครับ ไปดูวิธีการติดตั้งครับ พนักพิงหลังสามารถแกะออกได้เลยนะครับ มันจะไม่มีน็อตนะครับ เราก็ค่อยๆแกะออกนะครับตัวนี้ พอแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ขาเบาะจะมาเสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างเราก็จะเปิดฝากล่องใต้เบาะขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกิ๊บดำๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราก็ ใช้เครื่องมือถอนกิ๊บตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะมีรูสามารถที่จะยึดน็อตได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำเบาะ ตัวพิง มาติดตั้งก่อนเลยนะครับ ก็เสียบเบาะเข้าไปในตัวรถนี่ครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ยึด สกรูนะครับ D-Max ปี สองพันยี่สิบ จะใส่สกรูเบอร์แปดนะครับ รูด้านล่างก็คือ รูของฝากล่องนะครับ เราถอดกิ๊บยึดฝากล่องออกมาก็จะมีรู เราก็จะสามารถยึดด้วยน็อตเบอร์แปด ได้นะครับ พอเรายึดทั้งสองด้านแล้วนะครับ เราก็นำตัวนั่งมาวางนะครับ ก็วางกะระดับเอานะครับ ใช้ตัวฝากล่องนี่แหละเป็นตัว กะระดับให้มันสามารถเปิดฝากล่องได้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูสี่ตัวนะครับ เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เราผลิตตรงรุ่น ผลิตแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ตัวเนื้อฟองน้ำก็จะแน่นนะครับ แน่นนั่งนุ่มนั่งสบายนะครับ ไม่ยุบตัวง่ายๆ ส่วนหนังที่เอามาหุ้มก็หนังหนานะครับ เย็บด้วยตะเข็บคู่ อายุการใช้งานก็นานนะครับ คันนี้ D-Max ปี สองพัน ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง จะบอดี้เดียวกัน เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็คู่หน้า สองพันแปดร้อย นะครับ คู่หน้าเราจะหุ้มแบบสวมทับเบาะเดิม ยางปูพื้น สองพันแปดร้อย นะครับ คันนี้ใส่ครบชุดก็ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ ลูกค้าต้องสั่งต้องเลือกสีเลือกลาย แล้วก็วางมัดจำไว้ เบาะเสร็จแล้วเราถึงจะนัดติดตั้งนะครับ ทั้งลูกค้าที่สั่งไปติดตั้งเอง และก็ลูกค้าหน้าร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ